ตักขึ้นค่ะ น่ากิน นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ผัดหอยลาย วันนี้เราจะมาผัดหอยลายกันนะคะ หอยลายพี่วันก็จะแกะนะคะ จะแกะออกมาเพราะว่าบางครั้งถ้าเราไม่แกะนะมันจะเจอตัวที่ว่ามีดินนะคะอ่าวิธีผัดนะคะ ใส่พริกลงไป พริกลงไปนะคะ ผัดค่ะให้หอมเลยนะคะ พริก พริกกระเทียมนะคะ พริกกระเทียม ใส่ลงไปค่ะ ผัดให้หอมค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ใส่พริกกระเทียม อ่า แล้วก็ หอย หอยนี่ก็ใส่ลงไปค่ะ มันจะไม่มีตัวไหนเน่าเลยนะคะ ถ้าเราแกะออก ถ้าเราแกะออก นี่ค่ะ น้ำพริกเผานะคะ ใส่น้ำพริกเผา แล้วก็ผงนัว ผงนัวไปนิดนึง จะไม่ใส่น้ำนะคะ จะไม่ใส่น้ำ ถ้าจะใส่ก็อาจจะใส่นิดเดียว น้ำมันหอยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ผัดไปค่ะ จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ด้วยจะไม่ใส่น้ำตาลล้างช้อน ที่ว่ามันติด อันนี้ ที่เผานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้ ลงไป อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ขึ้นเลย อืม อร่อยค่ะ ถ้าจะผัดน้ำมันไอ้นี่นะคะอ่าอะไรนะ น้ำพริกเผา อร่อยหรือไม่อร่อยดูนะจาน เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊ส ผัดง่ายๆ ไม่ได้ยาก แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ ตักขึ้นค่ะ โอ้เสียงดัง น่ากิน อ้วนๆหอยตัวใหญ่ นี่ค่ะ